สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันใน Tower of Fantasy นั่นเองนะครับ ก็ในคลิปนี้จะมาแนะนำตัวของอาโซนใหม่ที่จะเปิดเข้ามาในตัวเกมเวอร์ชัน สองจุดห้า นะครับ ก็เป็น patch รวม สองจุดห้า สองจุดหก อะเนาะ ก็ในตัวโซนใหม่ที่จะเปิดมาเนี้ยมันจะต้องมีทำ quest เพื่อเอาชุด Nano Suit เหมือนตอนที่เราลงไปในชั้นภูเขาไฟลาวานะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้มาแนะนำกันนะครับ คร่าวๆเนาะ คราวนี้ไม่ได้ยากเหมือนครั้งก่อนแล้ว เพราะว่าเราทุกๆคนที่เล่นเกมนี้กันมาตลอดเนี่ยมันจะมีทรัพยากรที่เราเก็บไว้อยู่บ้างแล้วนะครับ มันจะไม่ต้องส่งไปเยอะเนาะ แล้วก็ในคลิปนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟ test ผมอาจจะไม่ได้ไปเก็บของมาส่งให้ดูนะครับ แค่ให้ดูเฉยๆว่ามันไปรับ quest ที่ไหน แล้ว quest เขาต้องการอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ ยังไงก่อนจะเริ่มกันขอฝากร้านสปอนเซอร์ด้วยนะครับ ร้าน The Hunt Shop ให้บริการรับเติมเงินเติมเกมราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ ราคาถูกปลอดภัยแล้วก็เชื่อถือได้เนี่ย ก็ใต้คลิปเลยนะครับ ที่ร้าน The Hunt Shop นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเนาะ ก็ทั้งทางแฟนเพจแล้วก็ทาง ไลน์ เลยนะครับ แอดไลน์ The Hunt Shop ฝากกันเอาไว้ด้วยนะ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตัวของโซนแผนที่ใหม่เนาะก็อยู่ที่ชั้นที่สองนะครับ ในแผนที่ Innars นี่แหละก็คือในโซนของตัว Innars เลยนะครับ ก็เขาจะมีเพิ่มมาที่ขวาล่างนี้เป็นตัวของ Dark Source Cave นะครับ ก็โซนนี้การสำรวจเนี่ยคือผมเคยแนะนำไปหลายครั้งแล้วเนาะว่าแบบมันไม่ได้เยอะหรอกเนี่ยค่าการสำรวจมันแค่ สี่ร้อย เท่านั้นครับ ก็คือวนแป๊บๆนึงเดี๋ยวมันก็ครบแล้วเออไม่ได้ไม่ได้เป็นโซนที่ใหญ่ไม่ได้เป็นโซนที่กว้าง ถ้าเราเทียบกับโซนอื่นๆที่ผ่านๆมาเนี่ย เนี่ยอันนี้โซนด้านบนเนาะโซนด้านบนนี่ก็ยังตั้งหกร้อยเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเทียบกับพวก Innars นี่คือคนละเรื่องเลยครับ Innars นี่ สี่พัน เก็บแป๊บๆก็หมดแล้วนะครับ แล้วก็ของรางวัลในโซนนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือได้เพชรดำห้าสิบ แล้วก็อ่าตัวตัวนี้อีกเจ็ดสิบห้านะครับ ลูกแดงสอง ชิปแดงสอง ประมาณนี้ ก็อ่ะให้ดูกัน ตอนนี้ผมวาร์ปมาที่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นบริเวณหน้ารูปปั้นใช่ไหม แล้วก็ตัวโซนเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ เขาจะมีสัญลักษณ์บอสใหม่ขึ้นมาใน map ครับ อันนี้ก็ตรงตามปกอยู่นะครับ ก็คือของรางวัลเนี่ยเหมือนกับของเซิร์ฟจีนเลย ก็มาถึงแล้วก็มุดลงไปครับ อ่า อยู่ตรงนั้น <coughs> วาร์ปอยู่ตรงนี้นะ นี่นี่นี่อันนี้คือที่เราวาร์ปโผล่ลงมาเนาะ ก็ เฉียงขวาลงไปครับ จะมีลักษณะคล้ายประตูใหญ่ๆอยู่ตรงนั้นเลย <coughs> ในโซนตรงนี้รู้สึกว่าคือในเซิร์ฟเวอร์ global เองเนี่ยผมยังไม่เคยโซนมานะ เพราะว่ามันยังไม่เปิดอยู่แล้วเนาะ เห็นมีคนบอกว่าคือมาได้แล้วนะ แต่ว่ามันจะตันอยู่ยังไปต่อไม่ได้เนาะ ก็พอเราเข้ามากันนิดนึงเนี่ย พอหลุดจากช่วงที่เป็นถ้ำตรงนี้เข้าไปในโซนด้านในนะครับ ก็ เลือดเราจะไหลเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีแจ้งเตือนให้เราไปรับ quest ที่ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าอาคิเหมือนเดิมนะครับ นี่อ่านี่คือเราเข้ามาในโซนแล้วนี่อ่าเห็นไหมก็เลือดจะไหลเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีข้อความแจ้งเตือนนะครับว่าให้เราไปหาตัวของ Nano Protective Film นะครับที่ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าอากิหรือว่าอาคิเนี่ยเนาะก็ประมาณนั้นเดี๋ยวเราก็ไปหาทำ quest ดูครับมี map มีมอนใหม่อยู่ตรงนู้นแล้วอ่ะทีนี้ตรงนี้ก็คือ quest ฟ้ามันจะขึ้นแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้เนี่ย quest ฟ้ามันขึ้นแล้วมันยังรับไม่ได้หรือเปล่านะน่าจะยังรับไม่ได้แหละต้องรอ patch เข้าก่อนก็นี่อ่าตัวของ quest ฟ้าก็จะ trigger ขึ้นมาที่บริเวณเมือง Innars เลยครับก็ warp ไปหา เอ็น พี ซี กันครับอ่าก็คนนี้นะคู่เดิมนะครับก็เป็นคนทางฝั่งขวาเหมือนเดิมเลยนะครับก็คุยดูอ่าเขาก็จะคุยกันเรื่องถึงถ้าอ่าแผนที่เมื่อกี้นี้นะครับก็คือบริเวณ Dark Source อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะใครที่แบบติดตามเนื้อเรื่องอยู่นะครับก็ skip ไปอ่าหลังจากที่เรารับ quest เสร็จแล้วนะครับก็มันจะเป็น quest ฟ้าเนาะเขาก็จะบอกนะครับว่าให้เราไปหาอะไรบ้างนะครับวิธีดูก็อ่าเดี๋ยวมาเริ่มกันกดดูตรง side quest นะครับนี่ก็ที่เขาต้องการเนี่ยเขาต้องการตัวของสิบ Mazoid ore นะครับก็คือแร่มาซอยเนาะแล้วก็ห้า pressure control unit นะครับห้า C meme แล้วก็ยี่สิบ red shell ตัวของมาซอยออเนี่ยเขาบอกว่าหาได้ที่บริเวณ Sea Cruise Rock นะครับก็ใน map นั่นแหละเนาะแล้วก็ pressure control unit ก็ได้จากการอ่าได้จาก Combat Simulative Device นะครับก็เดี๋ยวเขาจะมีที่ให้เราไปเก็บอันนี้คือผมเข้าใจว่าใครที่สำรวจ map มาบ้างนะครับมันจะพอมีกันอยู่แล้วเนาะที่เหลือก็หาได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็เจ้า Sea Meme อันนี้หาจากตัวของอ่า monster ประเภท Grey Space Entity นะครับที่อยู่ใต้น้ำก็น่าจะต้องไปหาแถวๆจากชั้นสามมั้งเดี๋ยวไปดูกันนะผมพาไปดูหมดแล้วเนาะแล้วก็ Red Shell Red Shell นี่เป็นของให้เก็บนะครับก็เก็บเอา Red Shell มันจะใช้ยี่สิบอันอ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่แร่มาซอยกันก่อนนะครับที่ Sea Cruise Rock นะครับเราเปิด map ขึ้นมา Sea Cruise Rock นี่ตรงตามปกปั๊บเลยครับว้าไปอ่าก็เราซูม map มานะครับ <coughs> มุดลงมาเรื่อยๆเนาะมันจะอยู่บริเวณตามนี้แหละนี่รูปตามนี้เลยครับนี่แร่มาซอยนะครับก็คือใครที่สำรวจ map ไปแล้วตรงนี้ก็จะไม่ต้องมาเก็บแล้วถ้าใครแบบเห็นแล้วก็มาตีๆไปบ้างแล้วเนาะอันนี้มันเป็นตัวในเซิร์ฟ test คือ map ผมไม่ได้สำรวจเลยนะครับก็เลยจะต้องมาหาเก็บเอาหน่อยนิดนึงนะไม่นิดอะเยอะเลย <laughs> แต่คำว่านิดนึงก็อาจจะไม่ถูกนักอ่าอันนี้ก็เป็นแร่ไฟฟ้าก็เปลี่ยนอาวุธไฟฟ้ามาตีเอาครับ ก็เอาทั้งหมดสิบก้อนนะครับ ก็หาบริเวณนี้แหละไปเรื่อยๆนะครับ ลองไถๆว่ายน้ำหาดูนะ อันนี้ผมเก็บมาสองเนาะ ก็ขึ้นมาที่ สองทับสิบ ตรงๆเลยนะครับ ผมลืมบอกไปว่าไอ้ อ่า เจ้าพวกแร่มาซอยพวกนี้ครับ เป็นแร่ที่เก็บแล้วหมดไปเนาะ มันจะไม่ได้เกิดใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มาเก็บแล้วหรือตามมาหาดูอะไรเงี้ย แล้วมันไม่เจอไม่ต้องแปลกใจนะครับ อันนี้ถ้าใครเก็บไปแล้วเนี่ยมันจะมีส่งได้เลยนะครับ เราไม่ต้องมาหาตีแล้วนะ เออ เผื่อเดี๋ยวเผื่อคนเข้าใจผิดว่าแบบมาแล้วทำไมมันถึงไม่เจออะไรงี้เนาะ ก็มันเก็บแล้วหมดไปนะ ก็ชิ้นต่อไปนะครับคือ pressure control unit อันนี้ก็ถ้าใครเก็บมาเยอะอยู่แล้วมันจะมี แต่ถ้าไม่มีนะครับ ก็เหล่านี้คือแหล่งในการหาได้มานะครับ แล้วก็เลือกไปสักอันหนึ่งนะครับ ว่ามันจะให้เราอยู่ไหนเนาะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้น Innars นะครับ แล้วก็เลือกไปดูดูตรง Innars ก็ได้ครับ อ่ะ นี่จิ้มไป ก็จะเป็นตามจุดเหล่านี้เลยครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะ ตามจุดที่ขึ้นอะไรเอ่ยอยู่นะครับ มีจุดใกล้ๆอยู่ด้วย ปุ๊บ อันนี้ใช้ห้าเครื่องนะครับ ก็มันจะเป็นเจ้ายานที่ล่องหนอยู่นั่นเอง อ่า อันนี้นะครับ ก็เก็บให้ครบห้าเครื่องนะครับ อันนี้ไม่นาน แล้วก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะมีครบอยู่แล้วด้วย สำหรับของชิ้นต่อมานะครับ ก็คืออันนี้นะครับ เจ้า ซี Meme อันนี้เนาะ ก็หลายๆคนน่าจะรู้แล้วแหละว่าหาจากไหนก็ มันจะเป็นคล้ายๆตัว เราจะเรียกว่าตัวอะไรดี ตัวพญานาค หรือว่าตัวนกใต้น้ำอะไรเงี้ยเนาะ ก็อ่า monster ที่เราไปล่าได้ก็คือเจ้า G Wing Ray นะครับ กับ G Mermaid เนาะ หรือว่าได้จากตัวของ Boss Skilla ด้วยนั่นเอง ก็ประมาณนั้นนะครับ อันนี้เอาห้าอัน ก็เดี๋ยวพาไปดูที่กันก็ได้ เผื่อใครอยากรู้ มันจะอยู่เยอะที่หลุมด้านล่าง Innars นะครับ ช่วงรอยต่อระหว่าง Innars กับตัวของ Volcano ด้านล่างนั่นเองนะครับ ที่จะมีเกิดอยู่เยอะมากๆเลย เป็นของระดับสีม่วงก็จะ drop ยากหน่อยนะครับ อืม อ่า แล้วก็จะดำดำน้ำลงมาเรื่อยๆเนาะ จนเจอพวกนี้นะครับ เห็นนะอาวุธนิดนึง อ่ะ ก็พวกนี้แหละที่จะ drop เจ้าสิ่งที่เรากำลังอยากได้นะครับ ก็จัดไปครับ อืม เรียบร้อย อ่ะ ก็ใครที่ขาดอยู่ก็ลองมาฟาร์มนะครับ ก็มันใช้ไม่เยอะใช้แค่ห้าอันเองเนาะเนี่ยก็ได้ครบแล้ว ทีนี้ก็จะเหลือเป็น Red Shell นี่แหละที่จะต้องเก็บถึง ยี่สิบ อัน อันนี้จะเป็น อ่า เหมือนจะเป็นหอยเม่นแดงๆที่อยู่ที่บริเวณชั้นสามนะครับ ก็ได้ไหลไหลต่อลงไปกันพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวไปหาดูกันนะว่าอยู่บริเวณไหนบ้างนะครับ อ่า เจอเลยครับ ก็วาร์ปลงมานะครับ นี่ ก็บริเวณที่ชั้น Dragon Breath Volcano เนี่ยแหละ วาร์ปมาก็เกาะที่มีตัวเสาวาร์ปอยู่เนี่ยก็มีให้เก็บแล้วนิดนึงนะครับ ก็พื้นที่ถ้าใครเทียบจากเว็บไซต์มาก็มันอยู่เกาะนี้กับเกาะนี้นะครับ อืม ที่อยู่เยอะๆก็จะมีแค่นี้แหละบริเวณสองเกาะนี้นะครับ ก็วนเก็บๆดูเนาะ อ่า อาจจะลามมาด้านข้างได้นิดหน่อยนะครับ คิดว่าน่าก็ยังพอมีอยู่ แล้วก็ รอเกิดเรื่อยๆครับ อ่ะ ก็ตรงนี้เนี่ยผมจะต้องเก็บ ยี่สิบ อันนะ ไหนๆเราทำมาขนาดนี้แล้วครับ ผมเก็บไปให้ดูเลย ตรงนี้จะมี Red Shell แล้วก็ อ่า ตัวของหอยเม่นแดง อ่า อยู่ด้วยกันนะครับ นี่ ก็อันนี้เก็บๆไปทำอาหารครับ ไม่ได้ ไม่ได้ใช้อะไร ที่เราจะใช้คือ Red Shell พวกนี้เท่านั้น หรือถ้าใครมีอยู่ในตัวอยู่บ้างแล้วนะครับ วิธีการกดให้เราเจอก็ นี่ แล้วก็มากดที่ในตัวดูก็ได้นะครับ แล้วก็จิ้มดูแล้วเขาจะบอกจุดที่เกิดให้เราครับ นี่ อ่ะ ก็ อ๋อ ไกลๆก็มีแฮะ เออ ผมเข้าใจว่ามีแค่สองเกาะ อ่ะ ตัวนี้ในเกมเขาพามาที่เกาะตรงนี้ด้วยนะครับ บริเวณมุมซ้ายล่างของแผนที่นี้ก็มีเช่นกันนะครับ เออ ก็ตามไปเก็บๆกันดู อ่า ก็เมื่อเราเก็บของทั้งหมดครบแล้วนะครับ ก็กลับมาส่งที่ เอ็น พี ซี เนาะ อืม เรียบร้อยครับ ก็ เอ็น พี ซี อากิเขาก็จะปรับแต่งตัวของ Nano Suit ให้เรานะครับ โดยใช้เวลานิดนึง เสร็จแล้วก็คุยใหม่ อ่า เรียบร้อยแล้ว นี่คือเรียบได้มาแล้วนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นในลักษณะของสีทองนั่นเอง ของเดิมที่เราใช้ในแมปลาวาเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้าๆเนาะ อันนี้จะเป็น Nano Suit สีทองนะครับ คราวนี้ก็สามารถเข้าไปลุยในตัวแผนที่โซนใหม่ได้แล้วนะครับ ที่มีชื่อว่า Dark Source Cave นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเราลองไป test กันครับ อืม เอาแหละ อ่า ก็เข้ามาถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับ map ในโซนใหม่นะ ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่มี monster ใหม่ด้วยนะครับ การซา อ่า ก็ในนี้มันก็จะมี monster ใหม่ประมาณ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็ สามสี่ ชนิดมั้ง ที่เราจะต้องมาตีเพื่อเอาของไปส่ง อ่า research ด้วยเนาะ เดี๋ยวแถมให้ทิ้งท้ายกันนะครับ เดี๋ยวลองมาว่ายๆให้ดูกันสักนิดนึงนะ <coughs> นะครับ ก็นี่อันนี้ monster ใหม่อีกหนึ่งตัว ก็เราดูจากข้างบนเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นอะไรเนาะ เพราะว่า map มันอยู่บริเวณชั้นกลางนะครับ แต่ก็จะมีจุดขึ้นอยู่นะ พวกของที่ให้เราเก็บเพื่อเป็นค่าการสำรวจ map ก็ยังขึ้นเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัว monster ใหม่นะครับ อืม มีฝั่งนู้นด้วย ปึ๊บ ไถหน่อยไถหน่อย อ่ามีกล่องซัพพง supply pod ให้เก็บเหมือนเดิม แล้วก็จะมี World Boss หนึ่งตัวเนาะตัวของ World Boss เนี่ยตัวนี้ลงไปไม่ได้นะครับ ติดเป็น barrier อยู่จะอยู่ข้างล่างต้องไปหาทางเข้า เผื่อใครเข้ามาแล้วแบบ งงๆเนาะบางทีอาจจะแจม warp ชาวบ้านเข้ามาไงใครที่ยังไม่ได้ทำ quest นะครับแล้วแจม warp คนอื่นเข้ามาตีบอสเนี่ยมาได้นะ แต่ว่ามาถึงแล้วเลือดเราจะไหลเป็นน้ำเลยนะครับ ถ้าตั้งสติไม่ดีเปิดกล่องบอสไม่ทันนะครับ เลือดไหลตายก่อนนะ เพราะมันจะขึ้นมาไม่ทันนะครับมันเราจะไม่มีทางออกมาทันเลย เพราะว่าทางเข้าบอสเนี่ยอยู่ตรงนี้นี่ มันมุดเข้าไปอีกทีนึงคือกว่าเราจะออกมาเองได้จนไปถึงทางเข้าเพื่อที่จะ ให้เลือดหายลดเนี่ยก็ไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลา patch นี้เข้า ผมแนะนำว่าให้มาทำสิ่งนี้ก่อนเป็นอย่างแรกนะครับทำชุด Nano suit ทองกันนี่แหละ เราจะได้มีไปเล่นได้แบบสบายๆนะครับ ทางเข้าบอสก็จะประมาณนี้ครับ มีโดนดักตรงดักตีหน่อย ไปลำบากลำบากหน่อยโดนล็อกคงล็อกขาเส้นใยไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูนิดนึงเนาะ แล้วก็มาถึงจุดที่ World Boss อยู่นะครับ ก็มีเปิดกล่องได้นั่นแหละอ่า บอสชื่อว่านาเคียเหรออ่าอบิแซนนาเคียนะครับ ก็เป็นบอสที่เราเจอกันในเรื่องอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็มันน่าจะโหดอยู่นะ ผมว่าน่าจะใช้ตีกันใช้เวลาตีกันพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตอนมาเล่นจริงค่อยว่ากัน อันนี้มันเป็นตัวละครในเซิร์ฟ test ของผมมันจะค่อนข้างเก่งมากหน่อย อ่ามาตีๆให้ดู moveset บอสกันนิดนึงแล้วกันเนาะแถมๆไปครับช่วงท้ายนี้ของเรา ไถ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 เอาหนวดฟาดสวนไป อืม อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ World Boss เนาะ อ่านี่ผมยังไม่ได้อัพ Dimension Level นะครับ ก็เลยเปิดกล่องไม่ได้ด้วย ก็แนะนำกันต่อเลยแล้วกันเนาะเรื่องของ Dimension Level นะครับ เปิด map ขึ้นมาอันนี้ ก็นี่คือผมสตาร์ตตั้งแต่เลเวลสิบเลย ก็คือ อ่าตามแต่ละเลเวลเนี่ยเขาก็จะปลดล็อกกล่องบอสแหละหลักๆนะครับ ปลดล็อกกล่องบอสไปเรื่อยๆ อย่างตอนนี้คือต่อให้เรามาถึงโซนบอสได้แล้วใช่ไหม เราจะไม่สามารถเปิดกล่องบอสได้เลยครับ ถ้าเรายังอัพตัวของ Dimension ที่มันให้เราเปิดกล่องบอสไม่ถึงนะครับ ยกตัวอย่างอย่างพวกแถวๆเลเวลแรกๆแบบนี้อ่ะ ที่เลเวลสี่สิบนะครับ ตัวของบาบาโรซ่านะครับ ถ้าเรา ไม่อัพ World Tier มาถึงตรงนี้ก็จะไม่สามารถเปิดอ่าเปิดกล่องบอสบาบาโรซ่าได้นะครับ จะเป็นอะไรแบบนี้สำหรับระบบใหม่ของเกมเนาะ ก็หลักๆก็ถ้าใครเล่นมาตลอดอยู่แล้วเงี้ยครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็กดมาที่ เก้าสิบ เลยครับ เพื่อเอาสิทธิประโยชน์สูงสุด ที่เลเวล เก้าสิบ เลยเนี่ยเขาระบุเอาไว้ว่าเรามีโอกาสที่จะได้ตัวของ Fortress Combat นะครับ เพิ่มขึ้นจากการเปิดกล่องถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญเลยนะครับ คือ Accessory ของบอสต่างๆนะครับ เมื่อเราเปิดกล่องเนี่ยเพิ่ม rate ถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ที่ของเลเวล เก้าสิบ นะครับ ตรงนี้แหละที่จะช่วยให้เราฟาร์มพวกเศษชิ้นส่วนเครื่องประดับต่างๆของบอสกันได้ง่ายขึ้น รวมถึงมีโอกาสออกเป็นชิ้นเลยง่ายขึ้นด้วย อันนี้ก็แถมๆทิ้งท้ายกันมาให้นั่นเองเนาะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะหลักๆเลยเนี่ยที่อยากมาแนะนำก็คือตัวของ Nano Suit ทองอันนี้นะครับว่าวิธีการได้มาเนาะหาของจากตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ ใครที่เล่นมานานๆเล่นมาประจำอยู่แล้ว ผมคิดว่าบางทีเนี่ยอาจจะไม่ต้องเก็บของเพิ่มเลยด้วยซ้ำแค่ไปหา เอ็น พี ซี เสร็จปั๊บของมีอยู่แล้วกดส่งก็เสร็จเลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่มีของวิธีการหาก็ทำตามคลิปนี้เนาะยังไงก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยละกันเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ